กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อาครับ เป็นภาพบรรยากาศนะครับช่วงเช้าอ่ามีแดดอยู่นะครับ FC ตะวันลมนะครับอากาศลม ลมกระโชกแรงเป็นบางช่วงนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ อ่าอากาศเย็นแต่ว่าก็มีแดดอยู่นะครับพ่อได้คลายอุ่นกัน อาครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมีมาฝากคุณพ่อคุณแม่คือเก่า นะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางครับเข้ามาติดตามกัน ไอแอดวิไลได้ตัวเลขแนวทางมาใหม่นะครับเพิ่นได้ส่งมาให้นะครับ มีผู้ใจดี จากผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้นะครับ เป็นแนวทางของ ล็อกจากชุมพรเพิ่นว่า อ่าเพิ่นได้ส่งมาให้นะครับเอาจังใดก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ อาจจะของตัวเลขแนวทางนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลครับได้นำเสนอ อาฝากตอน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน ครับตัวเลขแนวทางจะน่าติดตามซ้ำใดนั่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ เฮาลองเปิดใจติดตามเบิงนะครับ เพิ่นมีน้ำใจส่งมาให้เฮานะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ นะครับเป็นล็อกจากชุมพร เดี๋ยวจังใดเฮาเข้าไปติดตามน้ำกัน อาเช้านี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์คือเก่าเหมือนเดิมนะครับตอนนี้แอดวิไลยังบ่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าอ่านแล้วนะครับคอมเมนต์แต่ว่ายังบ่ได้ตอบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้กำลังจะเร่งลงคลิปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันอยู่ อาจจะได้ลงคลิปเสร็จนะครับแอดวิไลจะ มาตอบคอมเมนต์ FC คุณพ่อคุณแม่กัน อาช่วงพูดคุยกันอยู่นี่นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับ ล็อกชุมพรว่าจะนาติดตามซ้ำใดนะครับ อ่ะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับ คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับทางแอดวิไลจะพาไปเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางพร้อมๆกันเลยครับ อ้าวน้องผู้ผาจะไปใส่น่ะ
ไปยอมลูกบอลครับ
ไปหยอดน้ำกรด
ครับ
มื้อนี้วันหยังคือบ่ได้ไปโรงเรียน
ขอไปแข่งกีฬาครับ
โอ้สวัสดีครับ FC ก่อน
เดี๋ยวครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับน้องผู้ผา ครับน้องผู้ผาเพิ่นจะไปหยอดน้ำกรดกับยายเพิ่นนะครับตอนนี้แอดวิไลกะจะ ทำตัวเลขแนวทางครับเอาคลิปฝากตอนคุณพ่อคุณแม่ต่อ อ่ะบ๊ายบาย หยอดดีๆนะ ครับ ครับกรีดยางไว้นะครับก็ยังบ่ได้หยอดน้ำกรดนะครับก็เลยให้แม่บ้านน้องผู้ผาและก็ลูกสะใภ้นะครับสาวเล่าวไปหยอดให้นะครับแอดวิไลจะอยู่บ้านทำคลิป ตัวเลขแนวทางฝากตอน FC คุณพ่อคุณแม่ต่อไปนะครับ อ่ะเขาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกันครับล็อกจากชุมพรนะครับ อ่ะครับเขามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับล็อกจากชุมพรนะครับ หลังจากแอดวิไล อ่าพา FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ออกไปเบิ่งภาพบรรยากาศข้างนอกนะครับลมครับมื้อนี้มีลมกระโชกนะครับ เป็นบางช่วง อากาศกะพอดีนะครับสำหรับแอดวิไลอากาศเย็นสบายพอดี ล็อก ชุมพรนะครับ อ่า FC ทางปากใต้นะครับส่งมาให้ อ่าเพิ่นว่าเดินดีมาตลอดนะครับ FC ก็มารอติดตามนะครับ อ่า ได้มาหลายงวดแล้วคุณพ่อวิไลเลยอยากเอามาฝาก FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันเพิ่นว่านะครับ อาจารย์ได้กะ แอดวิไลขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ อ่าผู้เพิ่นที่มีน้ำใจนะครับส่งตัวเลขแนวทางครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน ล็อกชุมพรนะครับ อ่า เพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นคน อ่าทางอีสานเฮานะครับ ไป ทำงานอยู่ทางชุมพรนะครับ แอดวิไลก็ลืมถามซะว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานหยังนะครับ เพียงเมียตั้งแต่คุยเรื่องตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าเป็นคนอีสานเฮานะครับ แต่ว่าไปทำงานอยู่ทางชุมพรนะครับ ก็ค่าตั้งแต่คุยเรื่องของตัวเลขแนวทางกับบ่ได้ถามว่าเพิ่นทำงานอีหยังนะครับ อ่าหรือไปกรีดยางบ่หรือจังใดประมาณนี้นะครับ อ่าหรือหรือไปเฮ็ดอาชีพหยังก็ เดี๋ยวจะได้พูดคุยกันใหม่อยู่นะครับ จะได้ถามใหม่อยู่นะครับเพิ่นโทรมานะครับพูดคุยกันเรื่องของตัวเลขแนวทาง โอ้จักไก่ เข้ามาหลายงวดแล้ว คุณพ่อก็เลยว่าอยากแบ่งปันแนวทางให้ FC เพิ่นว่านะครับอ่าขอกราบขอบบุญขอบคุณ ได้มาอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าเป็นล็อกบนล่างนะครับ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่าเป็นอยู่บนอยู่ล่างเด้อ เพิ่นว่าพ่อวิไลบอก FC นำเข้าทุกงวดเพิ่นว่าเข้ามาหลายงวดติดแล้วก็เลยอยากเอามาให้คุณพ่อ อ่าลงทางช่องว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ เอาจังไดก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณบ่เข้าบนกับเข้าล่างคุณพ่อว่าซั่นอ่านี่คือความพูดคุยกันนะครับ ก็เลยอยากเอามาฝาก FC คุณพ่อวิไลเพิ่นก็เป็น FC ขาประจำนะครับ เพิ่นก็เลยส่งมาให้นะครับ เพิ่นว่า อยากแบ่งปันนะครับเอาขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ เอาครับ แนวทางเป็นบนล่างครับ แอดวิไลเช็คเบิงนะครับ มีเจ็ดชุดแค่นั้นนะครับ คุณพ่อคุณแม่มีเจ็ดชุด น่าติดตามมากเลยนะครับ เพราะว่าแนวทางบ่หลายชุดนะครับ อ่า ก็จะมีบางท่านว่าโอ้คือสิว่าบ่หลายแอดวิไลเพิ่นสิว่า อ่าคือแอดวิไลเคยเว้านะครับเรียงแนวทางหวยล็อกสมัยสมัยแอดวิไลสมัยคุณพ่อ นะครับเพิ่นเล่นนะครับสี่สิบ สี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าชุดนะครับเลขล็อกสมัยนั้น ตั้งแต่สมัยวงหล่อนะครับ อ่าห้าสามครับคู่แรก ต่อไปครับสามเจ็ด เขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ สามหกอ่ะเข้ามาล่อง มาล่องติดตามเบื้องก่อนก็ได้นะครับเพิ่นบอกว่า คันบอน เอฟ ซี ยังบ่มั่นใจก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นติดตามเบื้องก่อนก็ได้คุณพ่อว่าซั่นเพิ่นว่าเอา กะกะนี่คือคือความคิดเห็นของผู้เพิ่นส่งมาให้นะครับแต่ว่าอ่าพวกผมได้มาตลอดได้มาทุกงวดเพิ่นว่า บ่เข้าบนกับเข้าล่างเด้อคุณพ่อว่าซั่นบอก เอฟ ซี นำว่าซั่นนะครับ อ่า หกศูนย์ต่อไปครับสามเก้า เจ็ดชุดนี่บ่หลายครับ เอฟ ซี ห้าสองครับ คู่สุดท้ายครับคือ สอง ศูนย์ นี่คือแนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับล็อกชุมพรได้มาจากจังหวัดชุมพรนะครับเพิ่นทำงานอยู่ชุมพร แต่ว่าเป็นคนทางอีสานนะครับ ไปทำงานอยู่พุ่นอามือนี้ แอดวิไลลงให้เป็นวันเสาร์นะครับลง วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับมื้อนี้ อ่าลงให้วันที่ยี่สิบเอ็ด อ่าเบิ่งให้ดีนะครับลงให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันเสาร์ครับมื้อนี้ นะครับนี่คือมือลงตัวเลขแนวทางนะครับ ยี่สิบเอ็ดธันวาคม หกเจ็ดนะครับอ่า แนวทางล็อกชุมพรอ่ะจังไดก็สุดท้ายนี้นะครับเป็นเรื่องไรกันยังขอกราบขอบบุญขอบคุณ อ่าเจ้าของตัวเลขแนวทางนะครับที่ส่งมาให้เลยครับมาจากทางจังหวัดชุมพรเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นได้มาตลอดนะครับเลยอยากเอามาแบ่งปันบ่เข้าบนกับเขาล่างคุณพ่อบอก เอฟ ซี นำเด้อเพิ่นว่าอ่ะมารอติดตามกันครับเจ็ดชุดนะครับมีห้าสาม สามเจ็ด สามแปด หกศูนย์ สามเก้า ห้าสอง สองศูนย์ แนวทางอย่าลืมว่าเป็นบนล่างนะครับอ่ะมักชอบห้อแคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากตอนกันนะครับ อาแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปในคลิปนี้นะครับอาดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับ อาจังใด นะครับช่วงนี้อากาศ นะครับบ่แน่นอนนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ เดี๋ยวลมนะครับ อาเป็นห่วงเป็นใยคุณพ่อคุณแม่ อยู่ดีมีแห้งครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ